การบำเพ็ญเมตตาบารมี คือความไมตรี ความปรารถนาให้ทั้งปวงเป็นสุขทั่วหน้า ในชาตินี้ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นสุวรรณสาม ผู้มีผิวพรรณงดงามราวทองคำบริสุทธิ์ เป็นบุตรชายของทุกุลดาบส และปาลิกาดาบสสินี สุวรรณสามมีบรรดาสัตว์เป็นเพื่อนเล่นตั้งแต่เด็ก เนื่องจากพ่อแม่ของสุวรรณสามนั้น ได้ออกบวชบำเพ็ญธรรมอยู่ในป่า แล้วด้วยความเมตตาอันมั่นคงของทั้งสองทำให้สุวรรณสามจดจำสิ่งที่ทั้งสองได้ปฏิบัติบำเพ็ญธรรม มีเมตตาไมตรีจิต ไม่ทำร้ายสัตว์น้อยใหญ่ ต่างหากินอยู่ร่วมกันด้วยความสุข พระสุวรรณสามผู้ยิ่งด้วยเมตตา ทศชาติชาดกชาติที่3เมื่อสุวรรณสามอายุ 16 ปี พ่อและแม่ของสุวรรณสามออกไปหาผลไม้ในป่า ได้ถูกงูที่อาศัยอยู่ในจอมปลวกพ่นพิษใส่ จนในตาบอดสนิทจึงกลับศาลาไม่ได้ สุวรรณสามออกตามหาก็พบทั้งสอง วนเวียนอยู่ข้างจอมปลวก สุวรรณสามทราบเรื่องก็ร้องไห้ แล้วก็หัวเราะ เหตุที่ร้องไห้ เพราะเสียใจที่พ่อแม่ในตาบอด แต่ก็หัวเราะ เพราะดีใจที่จะได้ปรนนิบัติดูแลตอบแทนพระคุณทั้งสองที่เลี้ยงดูมา นับจากนั้น สุวรรณสามก็ได้ปรนนิบัติดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีเรื่อยมา ทุกๆวัน สุวรรณสามจะไปตักน้ำมาไว้สำหรับให้พ่อแม่ได้ดื่ม ได้ใช้ และไปหาผลไม้ในป่ามาเป็นอาหาร เวลาที่สุวรรณสามออกป่าหาผลไม้ บรรดาสัตว์ต่างพากันเดินตามสุวรรณสามไปด้วยด้วยความไว้ใจ เพราะสุวรรณสามเป็นผู้มีเมตตาจิต ไม่เคยทำอันตรายฝูงสัตว์ วันหนึ่ง สุวรรณสามไปตักน้ำในแม่น้ำ ขณะนั้นพระเจ้ากบบิลยัคราช พระราชาแห่งเมืองพาราณสี ทรงดักซุ่มรอล่าสัตว์ ทอดพระเนตรเห็นสุวรรณสาม ก็ทรงสงสัยว่าเป็นมนุษย์หรือเทวดา ทำไมถึงได้เต็มไปด้วยฝูงสัตว์ จึงทรงยิงธนูใส่สุวรรณสามเพื่อไม่ให้หนีไปได้ สุวรรณสามล้มลงกับพื้นแต่ยังไม่ถึงตาย เอ่ยว่า เนื้อของตนกินไม่ได้ หนังก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ ทำไมจึงต้องยิงตน พระราชาได้ยินก็ยิ่งแปลกพระทัย จึงออกจากที่ซุ่มไปตรัสถามว่า สุวรรณสามเป็นผู้ใด มาทำอะไรในป่า สุวรรณสามตอบตามความจริงว่า เป็นบุตรของดาบส อาศัยอยู่ในศาลาในป่านี้กับพ่อแม่ซึ่งตาบอดทั้งสอง และทำหน้าที่ปรนนิบัติพ่อแม่ ดูแลหาน้ำและอาหาร เมื่อตนถูกยิงเช่นนี้ ก็จะไม่มีใครดูแลปรนนิบัติทั้งสองอีกต่อไป พระราชาทรงเสียใจยิ่งนัก จึงตรัสรับปากกับสุวรรณสามว่า จะรับดูแลปรนนิบัติพ่อแม่ของสุวรรณสามไปตลอดชีวิต หลังจากสุวรรณสามสั่งความฝากพระราชาไปถึงพ่อแม่ ก็ได้สลบไปด้วยพิษธนู พระราชาทรงรำลึกถึงกรรมอันหนักที่ได้ก่อขึ้นในครั้งนี้ และจะปฏิบัติตามวาจาที่สัญญาไว้กับสุวรรณสาม คือปรนนิบัติดูแลพ่อแม่สุวรรณสามไปตลอดชีวิต อธิษฐานคุณความดี เดชแห่งเมตตาและกตัญญู พระเจ้ากบบิลยัคราชทรงนำน้ำที่สุวรรณสามได้ตักไว้ ไปให้พ่อแม่ของสุวรรณสาม แต่ทุกูลดาบทนั้นรู้ได้ว่า ผู้ที่นำน้ำมานั้นไม่ใช่บุตรของตน พระราชาจึงทรงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยความเศร้าโศกเสียพระทัย ดาบททั้งสองได้ฟังก็เสียใจยิ่งนัก ทูลขอร้องให้พระราชาทรงนำพวกตนไปหาร่างของสุวรรณสาม เมื่อไปถึงทั้งคู่ต่างคร่ำครวญกับร่างของบุตรอย่างน่าเวทนา จากนั้นทุกุลดาบทและปาลิกาดาบทสินี ได้อธิษฐานเอ่ยคุณความดีของสุวรรณสาม รวมกับแรงอธิษฐานของนางเทพธิดาพระสุนทรี ผู้เป็นมารดาในอดีตชาติของสุวรรณสามทำให้สุวรรณสามฟื้นขึ้นมา และไม่มีบาดแผลใด ๆ ทั้งดวงตาของดาบททั้งสองก็กลับมามองเห็นได้ดังเดิม พระราชาทรงพิศวงใจ และตรัสปฏิญญาณขอขมาโทษที่ได้กระทำให้สุวรรณสามเดือดร้อน แล้วพระองค์ก็เสด็จกลับพาราณสี ทรงปฏิบัติปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมสืบไป ฝ่ายสุวรรณสามก็เลี้ยงดูปรนนิบัติพ่อแม่ บำเพ็ญเพียรในทางธรรม เมื่อตายไปก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกกับพ่อแม่ ด้วยกุศลกรรมที่กระทำมา สาระสำคัญ ข้อคิดธรรม พระสุวรรณสามชาดก ความมีเมตตากรุณา แผ่ไมตรีจิตปรารถนาต่อมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงเป็นสุข โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ เพศ วัย หรือเผ่าพันธุ์ใด ๆ สัตว์โลกคือเพื่อนร่วมทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตายด้วยกันทั้งสิ้น ธรรมนั้นจะเป็นเกราะทำให้ชีวิตสุขสงบได้ โดยไม่ถูกผู้ใดปองร้าย และความกตัญญูกตเวที อันเป็นกุศลกรรมดีที่บุตรพึงกระทำต่อบิดามารดา
เพื่อไม่ให้พลาดชาดกชาติต่อๆไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ